อ้าวมาเบิ่งยายน้องตำขนมจีนใส่หมูยอ อันนี้ขนมจีนเส้นสำเร็จเนาะพี่น้อง ลวกละ ลวกแล้วก็เอามาล้างน้ำ บ่ให้มันพันกัน ยายน้องบ่เคยตำจักเทื่อหรอก นี่เทื่อแรก ว่ามันสิแซ่บบ่ ใส่พริก หลายเม็ดอยู่ นี่ถั่วฝักยาวใส่ลงไป งานบ่มีเนาะพี่น้องรองานอยู่บ้านเฒ่าแก่ อยากกินก็พอได้ตำกินเอง ตำนมเส้น อันนี้หมักนาวหลังบ้านเฒ่าแก่ที่เคยถ่ายให้เบิ่งนะพี่น้อง ใส่ทั้งเปลือก มันเป็นมะนาวใหม่ มันจะหอม มันบ่ค่อยแก่ปานนี้หรอก ไปข่มขืนมัน ปลาร้า ใส่ปลาร้าเยอะๆ ใส่น้ำตาลนิดหน่อย ผงนัว โอ้ นิดนึง มะเขือเทศลงไป อันนี้ถ้าผสมยังเพิ่ม เนาะเครื่องกัน ชิมกันเด้อพี่น้อง ว่ารสชาติแนวใด เพิ่มมะนาว แล้วก็เพิ่มปลาร้า ปลาร้าเมื่อวานเท่าแก่ซื้อมาใหม่ บ่บ่เอาเผ็ดไปไหนหรอกพี่น้อง ช่วงนี้กินเผ็ดหลายเวียนหัว กันกันเด้อ แซ่บแซ่บแซ่บ ลงไปทีนี้ ขนมเส้น หมูยอ ขนมเส้น สำเร็จรูปนี้เส้นมันเหนียวเหนียวพี่น้อง เส้นมันบ่ขาดคือขนมเส้นสด โอเค เดี๋ยวยายน้องชิมก่อนนะ แซ่บปันได พอดีโบ พอดีพอดี แซ่บแซ่บ พี่น้องเอ้ย จะกินกับไอ้ ยอดชะอมเนาะพี่น้องเนาะ ครับ คุณพี่น้องเอ้ย ไป ไปกินน้ำก้านทีเนี้ย เอามาเด้อพี่น้องเสร็จแล้ว ตำขนมเส้น กับไอ้ชะอม อุ้ยพูดนะ ขนมเส้น ขนมเส้นสด เดี๋ยวลองเบิ่ง แซ่บแซ่บแซ่บ กินผู้เดียวพี่น้องมื้อนี้เฒ่าแก่ เฒ่าแก่ผู้หญิงไป ธุระ ก็เลยอยู่เฝ้าบ้านให้เพื่อนผู้เดียว ว่าบ่เผ็ดก็เผ็ดเด้เนี่ย เผ็ดอยู่ มากินชะอมเป็นก็ส้มตำกันย้อน เฒ่าแก่ผู้หญิงนี่แหละพี่น้อง บ่ซั่นก็กินบ่เป็นหรอก งานบ่ค่อยมีก็เลยมารองานอยู่บ้านเฒ่าแก่ แซ่บแซ่บ เมื่อวานนี้เพิ่นซื้อปลาร้ายี่ห้อหยังมาบ่ เฒ่าแก่ นี่ ใส่หมูยอ อันนี้หมักนาว หอมพี่น้องหมักนาวเก็บในต้น หลังบ้านเฒ่าแก่มาแล้วตำเลย มันเป็นเส้นขนมจีนที่เขาขายสำเร็จเนาะพี่น้องที่เขาขายในห้างอ่ะ ยายน้องไปยายน้องก็เลยซื้อมา โอ๊ยโอ๊ย เฮียเฮีย หมูยอล่น ถึกปากเจ้าของ ห่อหนึ่งก็ตำบ่หมดหรอกพี่น้องห่อละสามสิบเก้าบาท เผ็ดอยู่เด้แบบว่าเผ็ดก็ได้ ชะอม ชะอมอ่อน แกง่วงเนาะพี่น้องเนาะ ตอนบ่าย จักสิกินหยัง กินตำขนมเส้น ขนมจีนหมูยอ เผ็ดพี่น้อง ชะอมซื้อมา อะไรนะ มีพ่อครัว พ่อครัวพัดข้าวกินเอง แม่ครัวกินส้มตำ ครับชอบพี่น้อง อันนี้มะเขือเทศราชินี เพราะว่าบุเผ็ดกับเผ็ดเสย ใส่พริกห้าเม็ด ก็เผ็ดอยู่ เผ็ดเยอะด้วย เผ็ดมากเลยเทน้ำใส่นี่ให้เขาหน่อย ห้าเม็ด คิดว่าจะไม่เผ็ดเผ็ดเฉย อร่อย โอ้ยเผ็ดพี่น้อง แซ่บ ขนมเส้นเหนียวดี มันคือเส้นเส้นซดมันเป็นเหนียวเหนียว เป็นตาซื้อเอ เฮ็ดน้ำยากินเนาะ ยายน้องชอบเส้นเหนียวเหนียว ถ้วยแค่เนี้ย
มีอีก
เหรอ เออไม่น่าร้อนลืมเปิดพัดลม โอ้ แน่นอน เผ็ด กินอย่างนี้ร้อยโลแน่เลย
แมคโคร
อืมแขนบังกล้องหมดเลย
เอา
เนี่ย
เอา
มันไม่ขึ้นหรอกมันต้องใช้ซ่อมนี่ มันเป็นเส้น เส้นที่เขาทำสำเร็จรูปอบแห้ง แต่มันเหนียวนะ ขอทิชชู่หน่อย ว้า แค่นี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ยายน้องจะกินต่อเกือบหมดละ โอ้ยเพชรขอบคุณค่ะที่เข้ามารับชมยายน้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามยายน้องครัวหลังเขาเด้อจ้าขอบคุณค่ะที่เข้ามารับชม